สวัสดีค่ะ วันนี้ซื้อหม้อไฟเกาหลีมากล่องเนี้ย 35 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นไงบ้าง มันมีวิธีปรุงแบบว่าไม่มีน้ำร้อนเราก็สามารถทำได้ มาแกะดูกัน มาดูกันค่ะ ข้างในเป็นไงกันบ้าง เปิดมาแล้วมี2ชั้น มีกล่องด้านนอก แล้วก็มีกล่องด้านในไออันสีขาวๆนั่นน่าจะเป็นปูอัดนะคะ เนี่ยค่ะ ปูอัด แพ็คมาให้ในอย่างดีตัดมาชิ้นพอดีคำ มีช้อน มีส้อม ดูน่าใช้ดีเหมือนกัน แล้วก็ผงปรุง อันนี้มันเป็นรสต้มยำต้มแซ่บนะคะ ก็จะสีประมาณนี้ ต่อไปก็ตัวมาม่า ดูที่ราคาเห็นไหมคะ 5 บาท สรุปแล้วกล่องนี้ซื้อมา 35 บาท ก็ไปแพงที่แพ็กเกจ แล้วก็นวัตกรรมที่ว่าไม่มีน้ำร้อน เราก็กินร้อนๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยผลิตจากที่ไหนยังไงเขาก็มีบอกหมดนะคะ ก็โอเคอยู่ทีเดียว อัตราส่วนผงปรุงรสสาหร่ายอะไรต่ออะไร มา เรามาดูกัน 5 บาท ดูกันชัดๆนี่มี2ส่วนข้างในแกะอันนี้ออกมา เพราะเดี๋ยวเราต้องทำ อันนี้ตัวทำความร้อน ถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหาร ดูดีเหมือนกันนะคะมา เรามาเริ่มแกะกันดีกว่า มาเริ่มทำกันเลย เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะว่าเป็นยังไง รสชาติจะเค็มๆเหมือนมาม่าไวๆอะไรพวกนี้หรือเปล่า เอ๊ะ สีดูเข้มจังเลยค่ะ เดี๋ยวเราชิมสักหน่อยดีกว่า ว่าเป็นยังไง เค็มนะคะ เราว่าเค็มใช้ได้เลย แล้วก็กรอบอยู่ อีกสักชิ้นหนึ่งเพื่อความมั่นใจ มาดูผงปรุงรสกันค่ะ ลงไปแล้วนะคะเอาพอท่วมซองใส่นี่ลงไป เดี๋ยวลองได้ยินเสียงน้ำเดือดเลยค่ะลองฟังกันดีนะคะ เนี่ยค่ะ ฝาค่ะเขาบอกไว้ว่า 7-10 นาทีนะคะแล้วก็เปิดกินเดี๋ยวเราตั้งนาฬิกาไว้ที่7นาทีดูก่อนว่าเป็นแบบไหนแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาวัดอุณหภูมิกันดีกว่าค่ะว่า มันมีอุณหภูมิองศาที่เท่าไหร่ด้านข้างด้านบนเนาะ7 นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวลองสังเกตนะคะมันเริ่มมีควันขึ้นมาแล้วค่ะ เห็นควันไหมคะ น่าค่ะร้อนเลย นี่ อุณหภูมิมันก็เมื่อกี้ประมาณ90องศาเราลองวัดดูแล้วมันไม่ถึง100องศานะคะน่าอีกหน่อยนึงก็จะครบ7นาทีแล้วที่เราลองมาว่า7นาทีเห็นควันไหมคะ เนี่ย ร้อนเลยล่ะค่ะออกมาจากรูเล็กๆนั่นน่ะ ร้อนอยู่เหมือนกันนะคะเวลาเปิดต้องระวังนะคะ เนี่ยเราเอาผ้าจับก็ยังร้อนๆอยู่ เรามาเปิดดูกันหน้าตาเป็นยังไง ก็พอดูได้นะคะมันเป็นมาม่าที่แบบว่าไม่มีน้ำมันใส่มีแต่ผงปรุงรส เนี่ยค่ะลองดูร้อนอยู่ใช้ได้เลยค่ะ กลิ่นก็หอมหอม